มีอยู่
อ๋อ
เออ
ก็ที่จริงงานคู่ใช่ไหมครับงานคู่ก็ก็รับมาเรื่อยๆจริงๆแบบบิวกิ้นเขาไม่ค่อยว่างแหละ
งานคู่
เออ
เออเขาก็ไม่ได้แบบว่างไง
จริงๆช่วงนี้ผมว่างกว่าเลยเพราะพีพีเขาจะซ้อมไป fan meet เขา
อ่
อ
อ่
ื
า
ม
าเขาซ้อมไป fan meet เขาอะไรนะฮะ
ทำไมรู้คิวกันด้วยเลยเนี่ย
ผมรู้ทุกอย่างแหละเพราะผม
เออ
ผมสนิทกับผู้จัดการเขา
อ่า เออแล้วอย่างเงี้ยเอาจริงๆเพราะว่าแบบวาเลนไทน์เพราะว่าเราทั้งคู่จะให้ความสำคัญกับทุกเทศกาลกัน
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
plan วาเลนไทน์
วาเลนไทน์เป็นเทศกาลแห่งความรัก
อ่า
อ่า
พี่ก็ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่
อ่า
อ่าหลังจากนั้นล่ะ
ฮะ
มันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะมันยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่แต่แต่
รักใครอีกรักใครอีกอ่ะ
รักใครอย่าลืมรักตัวเอง
อ่า
อ่า
คำคมมาแล้ว
อะไรนะครับ รักน้องหมาที่บ้า
อ่า
น
รักใครอีกรักใครอีก
รักบิวกิน
อ่า
อ่ะจบคำตอบได้แล้ว
ไม่ได้
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออเอาพี่กินล่ะพี่กินพี่กินมีแผนอะไรในในวันนั้นไหม
โอเค ครับ
ช่วงวาเลนไทน์บ้าง
<laughs> อะไรนะฮะสลวนเลย
หนักใจไหมในวันนั้นต้องเตรียมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในวันนั้นเหรอก็ไม่ได้หนักใจเลยนะเพราะว่าจริงๆก็
เรารักใคร
ฮะ
เออ
รักคุณพ่อคุณแม่
เออใคร
เออ
อ่ะรักใครอีก
อีก
รักน้องหมาที่บ้าน
ใครอีก
มีเหรอที่บ้านที่บ้าน
ไม่มี
อ่าโอเค
หมาบ้านใคร
น้องหมาที่บ้านเขาอ่า
อ่า แล้วรักเจ้าของหมาไหม
โอเค
ก็ รักอยู่แล้วเออ
เออ เนี่ยชงกันเข้มแล้วนะ
<laughs> เข้มปั้นเลย
จริง พอวาเลนไทน์เราแบบว่าเป็นเป็นเทศกาลที่แบบว่าเราให้ความสำคัญในอะไรขนาดไหน
ครับ ก็จริงๆก็ให้ความสำคัญกันอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ
อืม
พีพีก็ซื้อของมาฝากอะไรเงี้ย
อ่
อ่า
ซื้อของมาให้อะไรเงี้ยก็แบบจริงๆแล้วเราก็เจอหน้ากันตลอดทุก
า
ครับ
เทศกาลอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าช่วงวาเลนไทน์ปีนี้ก็ ยังไงดี
ตั้งใจอยากให้แบบเรา
อะไร
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอยู่ดีโยนมาละ
ส่งไปก็ตอบสิ
วันไทยปีนี้เหรอ
อ่าเป็นยังไง
ก็ทำงานเออที่จริงก็มีงานครับผมมีงานทั้งคู่ตัวพี่ก็มีซ้อมด้วยมีทั้งอีเวนต์ด้วยครับ
อ่า ครับ
อ่า
เออแต่เราแบบ
เหรอรู้ได้ไงฉันมีงาน
ฉันรู้ฉันสนิทกับผู้จัดการเธอ
อ่า
แต่เราเราเป็นเจ้าพ่อเอ่อฉายาเจ้าพ่อสายเปย์ไงเอออะไรอย่างเงี้ย
โอเค ฮะ ผมไม่ได้เป็นหรอกผมเป็นคน low profile มากจริงแล้วอะผมเป็นคนแบบ
อ่า
ไม่ค่อยใช้เงินแบบหาเงินได้น้อยใช้เงินได้น้อยใช่
พี่จะพูดอะไรไหมลูกเมื่อกี้เหมือนอยากจะพูดอะไร
อะไรนะครับ ไม่พูดเขาใช้กันน้อยมาก
<laughs>
เออ
ฮะ
ก็ก็เดี๋ยว
เตรียมอ่า
ของขวัญวาเลนไทน์เหรอฮะ
เออ
ยัง
แต่จริง
อย่าง
เพราะว่าผมเป็นพวกปุบปับ
เราเตรียม อ่า
คิดแล้วก็ซื้อเลยแล้วหมายถึงว่าไม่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 ค่อย plan
อ่า
อ่ะอยู่ดีก็เป็นคนปุบปับ อะไรนะ
เออ
เอา
พี่พีแบบมีไปแอบไปเปรยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือจริงๆแบบต้มหูคู่เนี้ยพี่ก็เจ็บอ่ะ
อาก็ถอดไปสิใส่ไหมอ่ะ
เออ่
อ๋อ
ก็หนูช็อต feel อย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากได้ของใหม่
อ๋อไม่ใช่
คือแบบจริงๆแบบพี่เจ็บหูมากเลยพี่จริงๆ
อ
เออเนาะ
คือถ้าแบบมันใหญ่กว่านี้มันก็จะดีไง
ืม มันก็จะยิ่งถ่วงกันสิ
มันเจ็บเนี่ยมันเจ็บมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้ออันเล็กๆมาให้แล้วกัน
ก็เดี๋ยวไปให้ไปเดี๋ยวให้ไปรอลุ้นกันเนาะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูก้านใสมาให้
ครับ
เออ
ฮะ
อ่ะ เออเตรียมอะไรไม่
แอบมีไหม
แอบแอบมี
อะไรนะครับ
เรามีแอบให้เขาบ้างไหม
แอบแอบ
ก็ที่จริงก็ให้ให้ตลอดอยู่แล้วครับผมก็ที่จริงให้ประจำทุกๆเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างของปีใหม่ที่แบบว่าบิวกิ้นให้พี่มาอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยที่จริงก่อนหน้านั้นพี่ก็ให้บิวกิ้นไปแล้วครับผมอืม
ใช่พีพีให้มาก่อน ให้มาก่อนอีก
ครับผมก็เตรียมเตรียมไว้แล้วบ้างครับ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวไปรอลุ้นนะอ่ะ
เดี๋ยวไปรอลุ้นเอาว่าจะเป็นยังไงตอนต่อไป
ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน
อ่า ปีหน้า
อ่า
ไอ้ทำให้จะอะไรโบยบินเลยนะ
ไม่
เอ่อ red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
อ่ะจบเพลงพอดี
อ่า
อ่ะครับพูดถึงแฟนมีต
เอออ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ พูดถึงเอา fan meet ของเราก่อน
ครับ
เรียกว่าเออ
อืม
รอบเพิ่มรอบไม่น่าเชื่อ
รอบเพิ่มกันเลยนะ
ก็ที่จริงก็ fan meet ใช่ไหมครับก็ขายบัตรก็ที่จริงดีใจมากๆแล้วก็ตกใจมากๆที่แบบเหมือนบัตรตัวบัตรขายเร็วมากๆครับผมก็หมดภายในห้านาทีแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วพอพอผ่านห้านาทีนั้นไปคือจริงๆแบบเหมือนพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยเขาก็มาถามพี่กันก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆแบบพี่อยากเพิ่มรอบไหมอยากจะแบบมีอีกรอบไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบพี่ๆเขาก็ concern ว่าแบบเหมือนกลัวเราเหนื่อยด้วยแล้วแบบเหมือนว่าแบบเราจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆพอขายหมดปุ๊บตัวพี่ก็แบบเหมือนพี่ๆเขาโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบโอเคพี่ๆจะเอายังไงจะแบบจะเพิ่มรอบไม่เพิ่มรอบหรืออะไรยังไงเงี้ยคือพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอไปอ่าน feedback ในแบบตาม Twitter หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอยากจะให้มีการเพิ่มรอบกันอะไรเงี้ยเราเลยตัดสินใจณเวลานั้นเลยจริงๆว่าจริงๆเราอยากจะเพิ่มรอบเป็นรอบที่สองครับผมซึ่งก็ก็ได้เพิ่มอีกรอบหนึ่งมาครับ
ก็หมดเร็วเหมือนกันรอบที่สอง
รอบที่สองก็ก็ใกล้ๆจะหมดแล้วครับผมก็ยังไม่หมดเลยอ่ะ
เออ
เอาเอา มันมีดราม่ามานิดนึงว่าเรื่องแบบว่าเฮ้ยบัตรแพงอะไรเงี้ยแต่คนก็ติดตาม
ครับ
เออก็อยากจะซื้อ
ครับผมแพงไหม
แพงไหม
ฮะ
แพง
สำหรับพีพีไม่มีอะไรแพงครับผม
เออ
อ่า
อันนี้บอกค่ะ
ไม่ไม่ใช่ตัวเขานะหมายถึงว่าแบบสำหรับการที่จะ
อ่าแต่ตัวก็แพง
แรงมาก
ซื้อของ หมายถึงว่าซื้อของของพีพีอะไรเงี้ย
แรงมาก
อ่า
เออเพื่อพีพีไม่มีอะไรแพง
ไม่ ก็ที่จริงพี่ว่าจริงๆแบบเหมือนเหมือนเหมือนสิ่งนี้เราก็คิดกันมาหลาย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 แบบหลายรอบมากจริงๆครับผมที่จริงมันมีอะไรเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตอีกเยอะมากๆเลยครับก็แบบบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ชี้แจงกันไปแบบณณตอนนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแบบหลายๆอย่างในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็จริงๆแบบ
อ่า
fan meeting ครั้งนี้ของพีเนี่ยจริงๆพีแบบพี่ตั้งใจมากๆแล้วก็มีมีเซอร์ไพรส์เยอะมากๆจริงๆครับในคอนแบบ
ก็คือ
ในตัวในตัว fan meeting ครั้งนี้ครับผมยังไง
ก็คือคุ้มคุ้มค่าบัตรแน่
คุ้มกับค่าบัตรใช่ไหมข้างในในคอนเสิร์ตเรา
คุ้มไม่คุ้มอันนี้มันแล้วแต่แบบส่วนบุคคลจริงๆแต่จริงๆตัวพี่เองพีพีสัญญาเลยว่าพี่จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
อ่า
เรื่องกระแสความต้องการอยากจะได้บัตรจนเกิดปัญหาเรื่องการแฮ็กเข้าไปเพื่อจะ
แต่มีคนเดียวไม่อยากได้บัตรนะ
อ่าแขกก็
ๆใครใครใคร ทำไมอ่ะ
เขาได้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อ่า
เออ
อ่าจริงๆ
มีอยู่แล้ว
เอามาจากไหน
เอามาจาก
ฮะ
สนิทกับ
ไหน
เดี๋ยวผมไปคุยกับพารากอน
อ่า
เออเห็นไหมเคมเลยเออเคม
เออ ไปคุยกับพารากอน
มันมันมีคนอยากได้บัตรเยอะมีการแฮ็กเข้าไปเพื่อจะจะไปแย่งบัตรจองบัตรของพีพีก่อนเลยจนต้องมาออกมา
จริงๆจริงๆจริงๆมี
ชี้แจง
feedback นี้ด้วยครับผมเพราะจริงๆแล้วเพิ่มเหมือนแบบห้านาทีมันหมดอะไรอย่างเงี้ยพี่ทางทีมหรือตัวพี่เองอย่างเงี้ยเริ่มเช็ค
อ่า
feedback ใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบเริ่มมีคนมา up ราคาบัตรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเราก็ไม่อยากให้แบบ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนาะหมายความว่าเราอยากให้ทุกคนมาเจอมาเจอตัวพีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วตัวพีตั้งใจมากจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำการแบบคิดกันว่าโอเคเรายอมเหนื่อยหน่อยแล้วก็จัดจัดอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพื่อให้ทุกคนได้มาเจอกันจริงๆครับ
ทั้งสองรอบจะเหมือนหรือต่างกันไหมมีกิมมิค
จะมีอะไร
ในสองรอบ
จริงๆจริงๆไม่คือจริงๆเราไม่ได้ plan รอบสองไว้เลยครับผมจริงๆเพราะฉะนั้นแบบหมายความว่ารอบสองอาจจะเหมือนรอบหนึ่งครับผมก็อาจจะมีอะไรที่ต่างกันบ้างเพราะว่าจริงๆสองวันมันก็แบบมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอืม
ต่างวันกันครับต่างวัน
ครับผมก็จริงๆแบบแต่ว่าจะพยายามทำทำให้มันแบบ
ครับ
เออเราเราทำให้มันแบบเท่าๆกันครับ
บิวกิ้นจะไปเซอร์ไพรส์รอบไหน
เหมือนเราเป็น อ่าเหมือนเรารู้ทุกเรื่องเรารู้ทุกรู้ทุกอย่างเลยนะข้อมูล
อะไรนะฮะ ผมผมไม่รู้เลยผมรอเซอร์ไพรส์เหมือนกันอาเฮ้ยจะมีอะไรนะ
เออ่ เออ
เนี่ยผมก็รออยู่
พี่พี่จะชวนเขาไปในฐานะไหน
รอดูอยู่
อะไรนะครับ
จะชวนเขาไปในฐานะไหน
ฮะ
เอ่อ
เจ้าของบริษัท
คนกันเองอ่า
แหม อ่า
อ่ะตอนตอนงานเขาเราก็แบบจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่
เห็นไหม เออเราก็ใช
ฮะ
กลัวไหมว่าแบบเขาจะมีเตรียมอะไรมาเนี่ย
่ มีเซอร์ไพรส์กลับ
ผมไม่ไปหรอก
ได้พูดแล้วนะ
<laughs> ไปก็ได้
แต่เดี๋ยวให้ไปลุ้นให้ไปลุ้นว่าอยากจะไป
ไปก็ได้ โอเค
ว่าจะมาในสภาพ
แบบไหนจะไป
จะไปจะจะ
ไหน
แนวไหนใช่
ไปสภาพ
ไป
ไหม
ไหน
แบบไหนแต่ว่าไปแน่แต่ว่าไปไปแบบไหนเดี๋ยวรอลุ้นเอา
ต้องไปลุ้น อ่าต้องไปลุ้น ไม่รู้กันอ่า
อ่า
แล้วไปรอบไหน
ทั้งสองรอบไหม
ไปรอบไหนใจลุ้นเอาอ่า
ไม่ยอมหลุดเนาะไม่ยอมหลุดเนาะ
ไม่หลุดแล้วหลุดไปเยอะแล้วเนี่ย
ขึ้นเวทีไหมขึ้นเวทีไหม
ขึ้นเวทีไหม ไปเออ พี่มาอยู่ตรงนี้
ใครใครพูดอ่ะ
ช่วยตอบหน่อยสิ
ข่าว
เยี่ยมเยี่ยมเลยชอบช่องไหนเนี่ยพีพีวะเนี่ย อ๋อ
เอออ่ะนั้นเดี๋ยวขอข้ามมาที่เรื่องพี่กิ้นนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
สร้างตำนานอีกแล้วนะ
ล่าสุดพี่สาวไปบ่น
ครับผม
อ่า
ถึงวิบากกรรมของคุณดาวิ
ครับ ครับผมก็ไปลุ้นเอาครับพี่สาว
ยัง
ไม่ใช่
อ๋อ
ดาวิกาดาวิกา
อ๋อฮะ
เออเขาบอกว่าล่าสุด
ก็เป็นกระแสในโซเชียลมาก
ครับผม
ไปเหยียบกระโปรงเขา
คุณออก อ่ะคุณรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยคือผมผมไม่รู้จริงๆคือผมผมอยู่นะผมก็จะแบบอยู่แล้วก็แบบชุบชุบชุบอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยแต่ว่าไม่เห็นมันก็จะแบบขยับตัวเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะไปเหยียบกระโปรงเขาอะไรเงี้ย
เออได้เข้าไปแซวพี่พี่สาวเราไหมแบบว่า
คือพอ
พี่สาวส่งมาให้คืนนั้นเลย
อ่า
ส่งมาให้ดูเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ สนุกขำขันตลกดีครับผม
เขาบอกว่าเราเป็นคนที่สร้างวีรกรรม กับทุกงานจริงๆมันต้องมีอะไรมาสักนิดนึงแหละทุกงาน
เหรอ ว่าผมไม่ได้เจตนานะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับเป็นอุบัติเหตุเสมอมาใช่
เออ
อ่ะแล้วแล้วหลังจากนี้เป็นไงแบบเวลาจะไป
ขอดูกันหน่อย
ฮะ
ยืนใกล้กับผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องใส่ชุดยาวๆต้องแบบ
เออ
ต้องระมัดระวัง
สังเกตไหมหลังจาก
อะไรนะฮะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะระระระวังให้
เออ ไม่
ชุดยาวมาก
มากขึ้น
ปรึก
ออกก่อน step away
ปรึกษาไม่ปรึกษาพีพีไหมแบบซ้อมซ้อมเขี่ยชายกระโปรงให้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอเค อ่า
ที่จริงเขาก็เหยียบตลอดนะครับเชือกรองเท้าพี่บ้างขากางเกงพี่บ้างอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ย
แต่ชอบใจนะพี่คนนี้
<laughs>
<laughs> รอเล่นรอเล่นครับก็
แต่หลายหลายหลายแฟนๆก็บอกว่าเอาจริงๆเหยียบเหยียบไว้ให้เดี๋ยวเผื่อแบบตกอะไรเออั
เพื่อลมมันพ ดอะไรอย่างงี้
ใช่ เหยียบไปให้เพื่อเพราะว่าเราอยู่ตึกสูงไง
อ๋อ
คือสูเออ
เกิดมีอะไรเขาตัวเขาไปกระโปรงยังอยู่เขาก็จะ
อ่า
อ่า
มีอะไรเราก็
กระโปรงอยู่จะโยง
อ๋อ
ช่วยดึงขึ้นมาไม่ใช่มันก็จะรั้งตัวเขา
ไปแล้วนะ
เออเพราะพี่พี่สาวเราเอวบางอ่ะเนาะกลัวปลิว
ไว้เป็น safety เอวบางด้วยใช่
เอออ่ะ
แล้วแล้วตอนตอนที่เห็นเป็นไง
ตอนที่เห็นก็
ตอนที่เป็นกระแสในโซเชียล
เขามาแซวกันอ่ะ
ผมผมตกใจว่าผมไม่รู้จริงๆผมแบบผมไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยว่าผมแบบไปเหยียบกระโปรงพี่เขา
ตอนตอน
แล้วพี่เขาไม่สะกิดหน่อยเหรอตอนนั้นว่า
อะไรเงี้ย ไม่ไม่เขาก็ไม่รู้ครับผมว่าเขาไม่รู้เหมือนกันเพราะเขารู้เขาน่าจะบอกอะไรเงี้ยน่าจะแบบผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
เราได้คุยกันหลังไมค์ไหมคะหลังจากนั้น ได้ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีคุยกันทางไลน์อะไรเงี้ยครับผม
พี่เขาว่าไงบ้างพี่เขาว่าไงบ้าง
เขาก็ทักมาแซวอะไรเงี้ยถามรู้ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยครับ ใช่
อ่ะแล้วแล้วตอนพี่เห็นอ่ะ
อะไรนะครับ
ตอนที่พี่เห็นอ่ะ
พี่เห็นเหรอครับ ก็เฉยๆเพราะเขาก็เหยียบอะไรของนี้
<laughs>
เพราะเราโดนประจำ
ประจำครับอืม ครับผม
ฮะ
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกติครับ
อ่ะผลงานเพลง
เดี๋ยวให้ ทิ้งท้ายฝากผล
ครับ
เดี๋ยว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 ผลงานเพลงที่กำลังจะปล่อย
งาน
ผลงานเพลงอ่ะพีพีก่อน
อ่า
ผลงานเพลงเหรอครับ ก็จริงๆก็จะมีซิงเกิลนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ของพีเองก็ปล่อยภายในเดือนนี้ครับผม
อ่า
กลางๆเดือนครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ
รอติดตามนะครับ
จะเป็นแนวไหนพีพีเพราะอย่างอย่างอย่างไฟวันมันประสบผลสำเร็จมาก
เพลงนี้เหรอ
เพลงนี้ก็แบบเป็นเพลงรักใสๆเอ
อ่า
อ
เหมาะกับ
อะไรครับ
เหมาะกับวาเลนไทน์
เหมาะกับช่วงวาเลนไทน์ก็ปล่อยกลางๆเดือนแถวๆนั้นแหละครับผม
อ่า
เอ อ
แฟชั่นล่ะแฟชั่นในในใน
ก็สี่ห้าชุดอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
จะขนาดไหนจะขนาด
เออ
หลายคนคาดหวังนะ
ไหนจะแบบ รู้บ้างไหม
พอมาแบบ พอมันเป็น เอ้ยไม่ได้ดิลืม
อ่า
ก็ที่จริงรอดูแล้วกันนะครับ ใน ใน ในในมิวสิกวิดีโอครับผม
ครับ
อ่า
เออ ว่าจะแบบจะเป็นลุคแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ของบิวกิ้นก็จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์กับส้มมารี
ก็ใช่ครับเพิ่งมีปล่อยเพลงที่ร้องกับพี่ส้มไปครับผมเป็นเพลงประกอบหนัง เธอกับฉันกับฉัน You and me and me ครับของทาง จี ดี เอช อะไรอย่างงี้ก็ พี่ส้มเก่งมาก แล้วก็เพลงนี้ก็ทุกคนตั้งใจมาเป็นเพลงกันและกันของ Triumph Kingdom ที่มาทำใหม่อะไรเงี้ยครับก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เอ็ม วี ดูได้นะครับผม ส่วนเพลงใหม่กว่านี้ก็ ไม่นาน
อ่าเพลงใหม่เพลงใหม่ของเราไม่ได้นะ
อีกไม่นาน ครับอีกไม่นาน
ใกล้กันไหมใกล้ใกล้กันไหมกับช่วงวาเลนไทน์
ของพีพีก่อนของผมได้อีกพักหนึ่งครับ
นิดนึง
ใกล้กัน
ใช่
อันนี้จะเป็นเพลงเดี่ยวหรือจะมีคนอื่นมา collab ด้วย
ไม่บอกสิเออ ต้องถามป้าบีว่าป้าบีบอก บี underscore นิชา
เออเออมาจะ
ถ้าไปถาม อ่า
inbox ไปถาม inbox ไปถามได้
ฮะ บี underscore นิชา direct message ไปได้ครับ
โอเคนะโอเคค่
อ่ะโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ